120จ้า
120พี่ไอ้ผมถุงนึงเนี่ยผมเดินมาเอา
120จ้า
ยังไงคะ โลละ100ค่ะ แม่มดโล350ลูกค้าชิมในถุงได้เลยค่ะล้างเรียบร้อยแล้วหยิบชิมเลย เอาครึ่งโล เอาครึ่งโลนะ
ยำถุงเท่าไหร่ครับ
3ถุง100จ้ะพี่ มาตีแล้วนะไปเจอตีก่อน
แล้วถุงใหญ่อ่ะ
3ถุง100ค่ะถุงใหญ่100นึงค่ะ
ได้สแกนใส่ได้จ้า อันนี้3ถุง100เอาไป400เลยให้15ถุง3ถุง
แยกถุงหรือว่าใส่ถุงเดียว
อันนี้ถุงละ35 3ถุง100จ้า
แล้ว ต่างกันเยอะไหมอ่ะ ตัวนี้จะเยอะกว่าหรือเท่ากัน
นั่นน่ะเท่ากัน
เดี๋ยวเอาถุงเล็กแล้วกันทั้งนั้น ถุงเล็กให้3ถุง เรียบร้อย3ถุง100ผมได้ยัง อ่ะ ไปละตลาดมูเซอร์ใหม่ครับที่นี่เพิ่งสร้างเสร็จใหม่ๆนะครับของเก่าเราไปดูกันอีกทีไหม